องครักษ์จันทร์ องครักษ์จันทร์
ใต้เท้า
องครักษ์จันทร์ ทำไมใช้เหล้าดับทุกข์แล้ว หลายวันเนี่ยนะดูเจ้าท้อแท้หม่นหมองใจ มีความในใจอะไรพูดออกมาตรงๆสิก็อาจจะช่วยแบ่งเบาภาระเจ้าได้
ใต้เท้า ความจริงข้าน้อย
องครักษ์จันทร์ จริงอยู่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันแต่รักใคร่กันดังพ่อลูก หนักอกหนักใจอะไรมีอะไรก็พูดออกมา ข้าอาจจะพอช่วยคลี่คลายให้เจ้าได้
เฮ้ยใต้เท้า
องครักษ์จันทร์ลุกขึ้นเถิด
ข้าน้อยมีอยู่เรื่องจะต้องพูดความจริง
ลุกขึ้นมาแล้วก็ค่อยเล่าให้เขาฟังสิ
ใต้เท้า ก่อนหน้าเกิดคดีในสำนักนางชี ข้าน้อยได้อยู่ในสำนักนางชีด้วย
ฮะ ฮะ
แต่ว่าตอนนั้น ข้าไม่เห็นองครักษ์ที่ไหนและไม่ได้ฆ่าองครักษ์ด้วย ตอนนั้น นอกจากข้าและศิษย์ผู้น้อง ไม่มีบุคคลอื่นอีก
แต่ว่าฮ่องเต้รับสั่งว่าถังกุ้ยเฟยบำเพ็ญภาวนาในสำนักชีถึงถูกลอบทำร้ายแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
เรื่องนี้ ข้าน้อยเองก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าตอนนั้น ข้าน้อยใช้กำลังขับพิษให้กับศิษย์ผู้น้อง ถูกธาตุไฟเข้าแทรก พอตอนที่ข้าน้อยรู้สึกตัว ก็ได้อยู่บริเวณเชิงเขาตรึกตรอง และที่เกิดเรื่องอะไรขึ้น ข้าไม่รู้แม้แต่น้อย ข้าไม่กล้าบอกกับใต้เท้า เพราะข้าสงสัย สงสัยว่าคนที่ฆ่าองครักษ์สองคนนั้น คือศิษย์ผู้น้องของข้า
เออ องครักษ์จันทร์ ลุกขึ้นก่อน จิตใจของเจ้านะข้าเข้าใจดี ถ้าหากว่าเป็นฝีมือของศิษย์ผู้น้องเจ้าจริงแล้วล่ะก็ เจ้าเองก็ควรหนักใจ แต่ว่า ศิษย์ผู้น้องเจ้าข้าองครักษ์มันจะต้องมีสาเหตุเบื้องหลังเจ้า ควรจะไปถามดู
ใต้เท้า บอกว่าใช้เวลาข้าอีกสองวัน รอให้ข้าพบตัวศิษย์ผู้น้องจะถามความจริงให้ได้ ไม่ว่าเรื่องนี้นางจะทำหรือไม่ ข้าจะสืบหาตัวฆาตกรมาดำเนินคดี
ได้
ขอบคุณใต้เท้า
อย่างนี้นะ
เร็วๆ ชีวิตนะลูกเอ้ย หนีไปไหนมัน
หยุดนะ
หยุดนะ
ผักสดผักนะจ๊ะโอ้ย
ให้หยุด นี่ไงจะหนีไปไหน นึกจะหนีพ้นละ
ใต้เท้าค่ะข้าขอร้องปล่อยลูกเราไปเถอะค่ะอย่าทำร้ายลูกเลยนะคะไม่ปลอดเถอะค่ะ
ติดหนี้มันต้องใช้หนี้เป็นธรรมดา เจ้าติดหนี้ตระกูลถังในเมื่อไม่มีเงินใช้หนี้ก็ต้องตามลงกลับไป ใช่ไม่มีเงินใช้หนี้เอาไปขายซ่องให้เป็นอีตัวมันก็ดีเหมือนกันอ้าวดี
โอ๊ย อย่าอย่านะคะกรุณาใต้เท้าเมตตาเถอะค่ะ
ยังขายได้อีกขอร้องกันเท่านั้นนะ
ไม่อย่าทำลูก
ขายไม่เกี่ยวถอยไป
อย่าเอาลูกฉันไป
มานี่มาลากไปเลยไป ไป
ลูกแม่
อะไร
ลูกแม่เป็นไรหรือเปล่าลูก ไปเลย
ไหว
เหาะเหินเดินอากาศได้
เหาะมาแล้วก็เหาะไป
เก่งมากอ้าวนี่ก็ได้เหมือนกัน
ท่านเป็นใครทำไมตามข้าจากตลาดมาจนถึงนี่
ข้าน้อยจันเจ้า
<laughs> ที่จริงแมวหลวงจันเจ้า มีหน้าฝีมือที่ดีแบบนี้
ฉันน่าละอายนะ ความจริงฝีมือก็จอมยุทธเนี่ยไม่ด้อยไปกว่าข้า
<laughs> ใต้เท้าจันสะกดรอยตามข้ามา เพื่อจะจับข้าเหรอ ถ้าเช่นนั้นแล้วข้ายินดีเสมอ เกรงแต่ว่าท่านคงไม่มีปัญญาจะจับข้าไปสายไข่ฟงได้
นี่ท่านได้เข้าใจผิดแล้ว จริงอยู่ข้ารับใช้ราชการแต่ไม่เคยลืมกฎเกณฑ์ของชาวยุทธเลย เมื่อกี้เห็นท่านลงมือสังหารคนใช้สองคน รู้สึกสะใจยิ่งนัก คนตระกูลถังก่อกรรมทำชั่วไว้มาก ชอบรังแกผู้อ่อนแอ ข้าเองทนดูไม่ได้อยู่แล้ว พฤติกรรมของท่านได้กำจัดภัยร้ายแผ่นดิน ข้าเองนั้นเลื่อมใสจริงๆ
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ใต้เท้าจัน เอาไว้พบกันใหม่
จอมยุทธท่านนี้ไม่ทราบท่านมีนามใด
เราพบกันโดยบังเอิญเหตุใดต้องคำนึงถึงชื่อแท้ด้วย
ไทซื้อ ไทซื้อไทซื้อแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไทซื้อ
มีอะไรวิ่งจนหนวดกันอีก
มีคนฆ่าคนของเราไปสองคนนะ
อะไรนะ ใครบังอาจอย่างนี้
ข้าเอง
อืมฮะ เจ้าเอง เจ้า
ท่านพ่อ ลูกหูกลับมาแล้ว
เจ้ากลับมาก็ดีแล้ว
ท่านพ่อ พี่ใหญ่ทำอะไรผิดถึงต้องตาย หรือว่าอิทธิพลของเราในราชสำนัก จะปกป้องเขาไม่ได้
ทำไมเพราะเจ้าเปาหน้าดำพี่ใหญ่เจ้าก็จะอายุไม่สั้น เจ้าเปาหน้า ลำเอียงเข้าข้างตระกูลหยางเป็นปรปักษ์กับเรา ความแค้นลูกถูกฆ่าข้าจะต้องชำระ
แมวหลวงจันเจ้าเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าดำ
อืม มันเป็นลูกน้องมือขวาของเจ้าเปา การที่พี่จะถูกประหารไปนั้น มันก็มีส่วนเกี่ยวด้วย ทำไมกำจัดสองคนนี้ พอจะไม่หายแค้น
ข้าเคยพบคนผู้นี้แล้ว ไม่ใช่จะเล่นงานเขาได้ง่ายๆ
เออในลูก ไหนเจ้าบอกว่าอีกครึ่งปีถึงจะกลับ
พอข้าได้ข่าวพี่ใหญ่ตายก็รีบกลับมา ถ้าไม่พบอุปสรรคระหว่างทางข้าคงกลับมาถึงนานแล้ว
อืม จริงสิ เจ้าฆ่าคนของเราตายใช่ไหม
ถูกต้อง ขี้ข้าพวกนี้มันทำลายชื่อเสียงตระกูลถัง อยู่ไปก็หนักแผ่นดิน
เรื่องมันยังไงกันแน่
เจ้าขี้ข้าพวกนี้จับหญิงชาวบ้านไปขายซ่องกลางตลาด และที่สำคัญ หญิงคนนี้มีลูกชายด้วย
เออ ลูก เจ้าไปฝึกยุทธมาหลายปีพอกลับมาทำไมเป็นคนใจดีมีเมตตา
ไม่ใช่ข้าใจดีมีเมตตา เงินทองลาภยศในบ้านของเราเนี่ยก็มีแล้ว ที่เราต้องการไม่ใช่เงินทอง แต่คือแผ่นดินนี้
เรื่องนี้จะพูดทรงเดชไม่ได้นะ
อ๋อคุณชาย
ข้าทำให้ตกใจเหรอ
อ๋อเปล่าค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินข้าพูดอะไรในห้องไหม
อ๋อเปล่านี่คะไม่ได้ยินอะไรเลย
ถ้างั้นก็ดีแล้ว เจ้าไม่ต้องกลัวนะ ข้าถามไปงั้นเอง
อ๋อค่ะถ้าหากคุณชายไม่มีอะไรแล้วขอตัวก่อนนะคะ
ไปสิ เสียงดี เฮ้ย
ใช่ทั้งหูมันอาจจะไม่ได้ยินอะไรก็ได้
ลุงเองก็คิดแบบนั้น
ก็นั่นนะสิแล้วทำไม
พ่อ เมื่อกี้บอกข้าอย่าใจดีมีเมตตาเลยในเมื่อเราไม่แน่ใจว่ามันได้ยินหรือไม่ มันก็จะอยู่ต่อไปไม่ได้
เฮ้ยแต่ว่า
ท่านพ่อ ถ้าอยากได้แผ่นดินนี้จะต้องกำจัดผู้ที่ขัดขวางเราให้หมดไปนะ เจอเจ้าฆ่าเจ้าเจอผีฆ่าผี จะปล่อยไว้ไม่ได้
เขาว่าคบพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลทำอะไรก็ยับยั้งชั่งใจให้ดีอีกทั้งมีเพื่อนดีและมีเพื่อนชั่วเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก เขาว่าคบพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลทำอะไรต้องยับยั้งชั่งใจให้ดี ควรทำตามแต่สิ่งที่ดีเพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก
คุณชายน้อยดื่มชาโสมค่ะ
หลิงเอ๋อจะกลับมาแล้วเหรอข้าคิดถึงเจ้าจังเลย
คุณชายน้อยหญิงชายมีแตกต่างกันให้เกียรติกันหน่อยสิคะ
อะไรละหลิงเอ๋อยังโกรธข้าอยู่เหรอข้าอยากเหมือนกัวขอโทษเจ้าละกัน
คุณชายน้อยน่ะเป็นถึงคุณชายในตระกูลผู้ดีทำไมต้องให้เกียรติข้าด้วยอะฮะข้ามีอาจเอื้อมหรอก ข้าหลิงเอ๋อเป็นใครกันอะเป็นคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าไม่มีคนรักห่วงใยมันก็เท่านั้นเองอะไม่มีอะไร
เฮ้ยอะไรกันเล่า ข้าไม่ดีเองวันนั้นพอเจอท่านแม่ดีใจจะลืมตัวไป แต่ข้าก็ย้อนกลับมาหาเจ้านะแต่เจ้าไม่อยู่แล้วอ่ะ โอ้ ข้าอยากวนกวงใจดำข้าสมควรตายแล้วล่ะข้าไม่ดีเลยข้าทำไม่ถูก
พอใจจะตบก็ตบให้ตายไปเลยสิมันเป็นใครก็ไม่ห้ามคุณชายหรอก
โอ้ย หลิงเอ๋อคนดีหลิงเอ๋อน่ารักทำยังไงถึงจะอภัยข้าล่ะ
ข้าเป็นเพียงสาวใช้เท่านั้นมีสิทธิ์อะไรอภัยท่านล่ะ
จะไม่ใช่สาวใช้นะแต่เป็นเพื่อนรักของข้า ไม่ได้ยินข้าท่องตำราแล้วยังไง ว่าคบพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลหลิงเอ๋อคนดีหลิงเอ๋อน่ารักจะเป็นเพื่อนที่ดีของข้านะข้าหวนกลัวจะขาดเพื่อนดีๆอย่างเจ้าได้ยังไงกันเล่า <laughs> นี่เจ้าหายโกรธแล้วหรือยัง
ฝันไปเถอะนะข้าคิดว่าไม่คุ้มที่จะโกรธคนอย่างเจ้าต่างหากล่ะ
ใช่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  ไม่ควรจะโกรธข้าเลย
หน่อยแน่นี่บิยอใช่ไหมไม่ใช่ว่าข้าไม่โกรธแต่ข้าคิดว่าแกล้งทำเป็นไม่โกรธเอง
<laughs> มันก็เหมือนกันแล้วนะ เนี่ยแต่ยังไงก็ห้ามโกรธข้านะ <laughs> มานี่สิมีอะไรให้ดูด้วยล่ะ นี่ ข้าไปเจอที่ตลาดนะ เหมือนเจ้ากับข้าเปียบเลยตัวนี้คือเจ้าตัวนี้คือข้า ตัวนี้ให้เจ้ากันแล้วกันนะ
ไม่เอาตัวเนี้ยข้าจะเอาตัวนี้
นี่ตัวนี้ถึงจะเหมือนเจ้าอ่ะ
ก็จะเป็นคนใจดำอ่ะใครจะไปรู้เมื่อไหร่จะทิ้งข้าไปอีกอะฮะถ้าเผื่อตอนนั้นข้าโมโหจะเอาตุ๊กตาออกมาตีด่าให้หนำใจข้าไปเลยอะ
<laughs> ก็ดีถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะหมายความว่าถึงเราไม่ได้พบกันแต่ก็อยู่ด้วยกันทุกวันเลยล่ะ
น่าไม่อายใครจะไปอยู่กับเจ้าอะ เขาเพียงแต่ นี่ข้ายังไม่หายโกรธนะ
นี่ไหนบอกว่าไม่โกรธข้าแล้วยังไงล่ะ
เขาไม่ได้พูดสักหน่อยอะ
คนอะไรพูดไปเป็นคำพูดเลยอะ
ไม่รู้ว่าถึงยังไงเขาก็จะเอาตัวนี้อีกด้วย
เนี่ยเอาคืนมานะเนี่ยเราแบ่งคนละตัวนะเลิกอะไรไปหมดเล่ากับโถ่เอ้ยเอาคืนมาสิ
ก็อยากได้ก็ตามเอาเองสิจับให้ได้สิจับให้ได้
นี่เอาคืนมานะเอาคืนมา เนี่ยคืนให้ข้าเดี๋ยวนี้นะ
จับให้ได้ ตามมาเอาสิ
เอาคืนมาสิคนละตัวสิแบ่งกันสิโถ่เอ้ย
อยากได้ก็จับให้ได้สิ จับไม่ได้จับไม่ได้
ต้องจับให้ได้เลย จะหนีไปไหนเล่า
เร็วสิเร็ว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 ตามมาสิตามมาสิ
อย่าหนีนะ
เร็วเข้าสิเร็วเข้าสิเร็วเข้าสิตามมาสิเอาจับให้ได้จับให้ได้
เขาจะจับให้ได้อะ หนีก็ไม่พ้นแล้วนะ วันวันนี้ก็เวียนหัวเองนั่นแหละ
จับให้ได้สิตามมาเลยตามเออ
จะไปไหนจะ
คือเออผู้หญิง
หลิงเอ๋อข้ามีอะไรจะพูดด้วยตามข้าออกไป
ค่ะผู้หญิง
ท่านแม่
เหวินกวง อยู่อ่านหนังสือปะ
ที่นางรู้ว่าเรามีวรยุทธ์ไม่ได้ ผู้หญิงลิงเอ๋อรู้ว่าไปจะขอเทียนปอโดยไม่บอกลิงเอ๋อทำผิดผู้หญิงเอาไปให้ลิงเอ๋อด้วยค่ะ
ยังเล่นละครต่อหน้าข้าอีก จะออกจากหอเทียนเป่าไปไหนเดี๋ยวว่าข้าไม่รู้เหรอ ถามหน่อยสิ มาเป็นสาวใช้ที่นี่มีจุดประสงค์อะไร แล้ววรยุทธ์ของเจ้าไปฝึกมาจากไหน ฮะ
อยู่ต่อหน้าคนจริงไม่โกหก ลิงเอ๋อเป็นสาวใช้เพราะนึกสนุก สำหรับวรยุทธ์ของข้าผู้หญิงเข้าใจผิดไปแล้วข้าไม่มีวรยุทธ์อะไรเลยค่ะ
อยู่ต่อหน้าคนจริงไม่โกหกเหรอ ถามหน่อยสิ ที่เจ้าหลบหลีกข้าเมื่อกี้เนี่ยเป็นวิชาเทพธิดาเหาะเหิน ยังบอกอีกไม่รู้วรยุทธ์เหรอ
ผู้หญิงหมายถึงเมื่อกี้นี่เหรอคะ คือตอนที่ข้าเด็กอยู่นะมีขอทานคนหนึ่งก็มาสอนข้าเขาเขาบอกถ้าข้าไปวิชานี้จะไม่ถูกคนรังแกเอาค่ะถ้าหากมีคนทำร้ายข้าก็ใช้วิธีนี้หลบหลีกเอาเขาเรียกวิชานี้นะ เรียกว่าวิชาก้าวเท้าหนีหมาค่ะแต่เขาสอนข้าเท่านี้เองนะคะ เขาบอกว่าถ้าข้าเป็นแล้วจะไม่ถูกคนรังแกแต่ไม่นึกเลยเขาก็หลบฝ่ามือของผู้หญิงไม่พ้นนะ
สาวใช้คนนี้บังอาจด่าข้าทางอ้อมใช่เหรอ
ผู้หญิงค่ะลิงเอ๋อไม่กล้าค่ะ
ถึงเจ้าไม่รับก็หลอกข้าไม่ได้หรอกเจ้าไม่เพียงมีวรยุทธ์ และวรยุทธ์ของเจ้ายังล้ำลึกพิสดารอีกด้วย ข้าอยู่ในวัยอย่างเจ้าเนี่ยข้ายังเทียบเจ้าไม่ได้เลย
ผู้หญิงชื่นชมลิงเอ๋อเกินไปแล้วค่ะ
เจ้าไม่บอกความเป็นมาก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ข้าก็ดูออก ช่วงเวลาที่เจ้าอยู่ที่นี่ไม่มีเจตนาร้าย ซ้ำยังเคยช่วยเหวินกวงด้วย เพียงแต่เจ้าอยู่ในระเบียบของหอเทียนปอ เจ้าอยากอยู่นี่ข้าก็ไม่ไล่เจ้าไปหรอก แต่ถ้าหากว่าเจ้าทำอะไรที่มีผลร้ายต่อหอเทียนปอ ข้าจะไม่ปล่อยเจ้า เข้าใจมะ
หลิงเอ๋อเข้าใจค่ะ
ไปทำงานเถอะ
ขอบคุณฮูหยินค่ะ